สวัสดีค่ะ หมวยมาแล้วค่ะ มูเตทารอตมาแล้วนะคะ ก็คลิปนี้จะเป็นของชาวราศีมิถุนนะคะ หน้าที่การงานการเงินความรักในเดือนมีนาคมปี 65 นี้ ของคุณมิถุนจะเป็นอย่างไรบ้าง หมวยเลือกไพ่นี้ให้นะคะ ม้ายูนิคอร์นนะคะ ก็มาเริ่มกันเลย หัวข้อแรกนะคะ หน้าที่การงานจะปังไหมคุณมิถุนนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ราชาถือเหรียญนะคะ หนึ่งไม้เท้า The Hierophant ค่ะ The Sun ใบสุดท้ายเป็นหนึ่งดาบ และใต้สำรับเป็น สี่ถ้วยนะคะ งานตรงนี้ดีมากนะคะ ตอนงานตรงนี้ดีมากหมวยยืนยันเลย แล้วก็แล้วที่สำคัญนะคะ มันทำให้คุณเหมือนแบบว่า เป็นดาวเด่นยืนหนึ่งแล้ว ตรงนี้ไม่ต้องห่วงในเรื่องของงานแล้ว แล้วก็ที่สำคัญนะคะ งานตรงนี้มันทำให้คุณปังในเรื่องของเงิน แล้วก็รายได้ที่เข้ามานะคะ มันไม่ใช่แค่เหมือนแบบว่าไม่ใช่แค่เหมือนแบบว่า เงินประจำอาจจะมีเงินพิเศษนะคะ แล้วก็เงินที่ได้มาจากความรู้ความสามารถในตัวตนของคุณ เขาก็เรียกว่าความพิเศษเฉพาะตัวนะคะ คุณมิถุนเนาะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่า คุณน่ะ รู้จักที่จะพูด รู้จักที่จะแก้ปัญหานะคะ รู้จักว่าตรงนี้ปัญหาคืออะไรจัดการได้ฟึบฟันดาบไปเลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะ ใต้สำรับเขาบอกว่าเป็นสีถ้วย สีถ้วยเนี่ยก็รู้สึกเหมือนว่า ยังอาลัยอาวรณ์กับงานตรงนั้นอยู่ หรือว่าก้อนเนื้อที่เป็นตัวเงิน เนื้องานที่เป็นตัวเงินตรงนั้นอยู่นะคะ เหมือนแบบว่าได้มีการสูญเสียไป แล้วก็ยังระลึกถึงอยู่ด้วยนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ถ้ามาสอดคล้องในเรื่องของเรื่องเงินล่ะ แล้วก็ไปต่อค่ะ ไปต่อเลยจ้ะ หัวข้อของการเงินนะคะ เงินคุณมิถุนจะปังไหมนะคะ ช่วงนี้หมดพูดเร็วพูดเยอะแล้วก็ บางวันน่ะ เจ็บคอ พูดเยอะมากนะคะไม่รู้ว่านอนละเมอพูดด้วยหรือเปล่าก็ ขออภัยนะคะถ้าหมดจะพูดไปในด้วยความรวดเร็วเพราะว่าต้องการไปพักผ่อน เงินค่ะเงินคุณมิถุนนะคะ เป็น6ถ้วยนะคะ3ดาบ The Hermit 4ไม้เท้า แล้วก็1ไม้เท้าใต้สำรับเป็น The Hierophant ถึงคุณจะฉลาดการใช้เงินขนาดไหนอะแต่คนที่อายุน้อยกว่านะคะคุณยังต้องปรนเปรอเขาอยู่บางทีนะคะเขาอาจจะโกหกคุณอาจจะตรงไม่ตรงกับสำหรับบางท่านของคุณมิถุนนะคะ เขาอาจจะหักหลังในเรื่องของการเงินเหมือนแบบว่า ไม่ได้ลำบากในหัวข้อตรงนี้จริงแต่อาจจะไปลำบากในเรื่องของหัวข้ออื่นเขาก็เลยเหมือนแบบจำเป็นที่จะต้องโกหกคุณนะคะในเรื่องของการเงินนะคะที่จะต้องเหมือนแบบว่าเอาเงินของคุณมิถุนมานะคะเพราะว่าตอนนี้คุณก็เหมือนแบบรับรู้แล้วอะรับรู้แล้วแล้วก็ยังเหมือนแบบ อยากอยู่เงียบๆคนเดียวนะคะในเรื่องของการเงินนะเจอแบบนี้มานะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคุณไม่ต้องกลัวนะคะคุณยังมีครอบครัวที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่เนาะแล้วก็ คุณยังยืนหนึ่งในเรื่องของการเงินอยู่ไม่ต้องกลัวนะคะก็คือเหมือนแบบ ทำบุญทำทานไปเลยเนาะแล้วก็ไม่ต้องให้อะไรเขาอีกนะคะถ้าเขาคิดโกหกอีกเนาะ มาดูกันดีกว่า เชื่อมโยงลูกโซ่กันขนาดนี้แล้วนะคะความรักค่ะความรักจะเป็นอย่างไรนะคะคุณมิถุน ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้ <laughs> มีความสุขนะหมวยมีความสุขมากนะคะ ความรักค่ะเริ่มค่ะ5ถ้วย7เหรียญ5ดาบ ราชินีถือถ้วย10ดาบ และใต้สำรับเป็น10ถ้วย ยากจัง10ดาบแล้วมา10ถ้วยไม่เกินความสามารถค่ะเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่ผ่านมานะคะความรักอ่ะคุณได้มีการสูญเสียได้เหมือนแบบว่าไม่คุยกัน นะคะ ใช้ความเงียบนะคะ แล้วที่สำคัญนะก็มีการ ในตัวตนของคุณมิถุนนะมีการวางเมล็ดนะคะ มีการอ่อยบ้าง มีการอะไรบ้างเพื่อที่จะให้สำเร็จ แต่ตอนนี้ขาดความมั่นใจ มีความ เต็มไปด้วยความสับสนนะคะ ว่าความรักฉันจะเป็นยังไงดี แต่คุณก็ยังยืนหนึ่งที่จะให้นะคะ คุณมิถุนที่จะให้ความรักนะคะ ในเรื่องของตัวเองแล้วเนี่ยเจ็บไม่เป็นไร เจ็บปางตายเลยอะสิบดาบมีด้ามเลยเห็นไหมทิ่มแทงนะคะ นอนหันหลังซมนะคะ ก็ยังอยากที่เหมือนแบบว่ายังอยากที่จะรักครอบครัว ยังอยากที่จะรักคนรักให้เหมือนครอบครัวด้วยนะคะ ก็มันเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าดีจนตัวเองลำบากตัวเองเจ็บหนักขนาดนี้ก็รักตัวเองดีกว่าเนาะหมดว่านะคะ มาดูกันนะว่า Romance Angel เนี่ยจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณมิถุนบ้างนะคะ Passion ค่ะ Soulmate ค่ะ Children Past Life Relationship นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน Release Your Ex ค่ะ ใต้สำรับเป็นนะคะ เป็น Getting to know Earth Author นะคะ เห็นลูกสาวหมวยไหม น้องดอลล่าสวัสดียังลูก สวัสดียังคะ อ่ะ คุณน่ะกับคนรักมี passion ต่อกันนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ 18 บวกนะคะ ก็บลาบลาบลาเนาะ หมวยจะไม่พูดออกสื่อนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตรงนี้คุณเป็นคู่กันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อาจจะมีเด็กน้อยเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะเป็นคุณอายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ หรือว่าแฟนคุณอายุน้อยกว่าก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าคนที่กำลังคุยกันให้รู้ไว้เลยนะคะ ว่าคนคนนี้แหละคือคู่ที่เป็นตามหากันจนเจอคู่ในอดีตชาติที่หากันจนเจอ หรือไม่ก็คนที่ไม่ได้คุยกันแล้วเนี่ยค่ะ อาจจะมีการวนกันอาจจะมีการ วนกลับมานะคะ ก็คือเหมือนแบบคนรักเก่าเนี่ยแหละวนกลับมา แล้วก็เขาบอกว่าถ้าคุณจะไปต่อก็ขอให้ลืมเรื่องเก่าๆเสียนะคะ ตอนนี้มันมีเรื่องราวอะไรมากมายที่รอให้คุณทำความเข้าใจอยู่ในเรื่องของความรัก เนาะ เรามาดูกันนะคะว่าคำตอบของนางฟ้าเนี่ยจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณมิถุนบ้างนะคะ หน้ามันหัวเหนียวหัวเถิกด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าทำงานกลางวันรีบกลับบึ่งกลับมาบ้านนะคะ แล้วก็รีบมาอัดคลิปนอนจ้า <laughs> Listen to your attitude นะคะ A year from now ค่ะ Unlikely นะคะ Trust ค่ะ Romance แล้วก็ใต้สำรับเป็น Are you ready อ่ะ มา สิ่งที่คุณเชื่อมั่นในความรักในเรื่องดีๆ เรื่องบวกๆเนี่ยมันมาถูกทางแล้ว ถึงแม้ว่ามันจะเจ็บหนักหรืออะไรเงี้ยนะคะ มันอาจจะเป็นวิบากกรรมที่คุณทั้งคู่จะต้องเจอ หรือว่าคุณมิถุนจะต้องเจอก่อน แล้วค่อยมาสุขสมหวังช่วงปลาย โมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดี การที่เรามีบาดแผลมีการเรียนรู้ข้อผิดพลาดอันไหนชอบหรือไม่ชอบซึ่งกันและกันเนี่ย มันจะทำให้คุณนะก่อเกิดความรักมากกว่า บางคู่ถ้าความรักไม่มากพอเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่นะคะ แต่ตรงนี้มันไปต่อได้ เพราะว่าความรักของคุณทั้งคู่มันได้มีมากกว่าเรื่องที่คุณจะต้องมาหมางกัน เรื่องที่คุณจะต้องไม่ชอบกันนะคะ เขาบอกว่าให้คุณสามารถเชื่อใจกันได้ เชื่อมั่นในความรักครั้งนี้ได้นะคะ ตรงนี้คุณทั้งคู่เหมือนแบบเป็น feeling ที่โรแมนติกกันอยู่แล้วเนาะ แล้วก็พร้อมแล้วไหม พร้อมแล้วหรือเปล่าที่จะให้อภัยให้ความรักที่มันมากเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า ราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีผลกับคุณมิถุนบ้างนะคะ ตาห้อยตาโรยแล้วนะจ๊ะแม่หมอเดี๋ยวต้องไปนอนนะคะ ต้องไปนอน ไวโก้ค่ะราศีกัน Cancer ค่ะราศีกรกฎ และแคปริคอร์นนะคะ ราศีมังกร มีทั้งธาตุดิน ดินหมดเลย เด่นที่สุดธาตุดินมาหมดเลยนะคะ มีการมีกรกฎแล้วก็มีมังกรนะคะ ก็ถ้าใครอยากดูเป็นการส่วนตัวนะคะ ทักไลน์ ID หมวยมาได้นะคะ อย่าลืมนะ เพราะว่าเป็นดูโดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับมิถุนบางท่านนะคะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะ ถ้าใครตรงก็ขอให้ยินดีด้วย แล้วก็มาคอมเมนต์กันด้วยนะคะ ที่สำคัญนะ อย่าลืมช่องมูมูเตทารอตขโมยนะคะ ช่อง YouTube ขโมย กดไลค์กด Subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มติดตามนะคะ จะได้มีคลิป pop up แจ้งเตือนนะคะว่าหมวยมาแล้วค่ะ มูเตทารอตมาแล้วนะคะ ขอให้สุขสมหวังโชคดีรักอย่างมีสตินะคะ คุณมิถุนบ๊ายบายค่ะ